สาธุ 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 เรียนเชิญหน้าธรรมทายาททุกท่าน หันหน้าเข้าหาคณะญาติเพื่อนั่งประจำพื้นที่ของตนเอง วางพานและใบบัวไว้ทางด้านขวามือ เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญหน้าธรรมทายาททุกท่าน ประนมมือขึ้น หลับตา ตั้งใจ เราเรียนเชิญผู้ปกครองและสาธุ